ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งคอนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นคือเซราฟวิงไฟนะผมหรือว่าเข็มขัดไฟอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ สามพัน ชิ้นนะผมและตอนนี้นะของออกไปประมาณ สิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Anime Energy Simulator นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นั้นเพื่อน quest วันนี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะผมนี่เลยครับผมคำว่า free ยู จี ซี ตรงนี้นั้นเพื่อน quest ของเราผมเพื่อนๆจะเห็นว่ามีทั้งหมดแค่สามอย่างใช่ไหมแต่สามอย่างเนี่ยอันนี้ผมไปลอง survey เพื่อนมาแล้วผมใช้เวลาทำก็นานไหมก็นานอยู่นั้นเพื่อนเพื่อนๆเห็นค่าพลังใน quest ที่สองที่เขาให้เราทำไหมผมเขาให้เราเหมือนเหวี่ยงดาบเป็นจำนวน สองหมื่น ครั้งใช่ไหมอันนี้เนี่ยผม on มาประมาณชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงนะผมผมเพิ่งได้มาประมาณ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เท่านั้นเองครับผมก็น่าจะใช้เวลานานอยู่เพื่อนประมาณ แปด ชั่วโมงไหมก็น่าจะแปดพอดีนั้นเพื่อนถ้าเกิดเหวี่ยงดาบครบ สองหมื่น เนี่ยผมว่า quest ทางด้านบนเนี่ยที่เราต้องฆ่าบอสที่สามนะผมว่าน่าจะผ่านพอดีนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวิ่งพาเพื่อนไปดูกันก่อนนะผมว่าวิธีการไปโลกอื่นไปยังไงนั้นเพื่อนใครเกิดมาใหม่นะผมอันนี้นะครับให้เพื่อนทำการกด auto train ทางด้านขวามือก่อนได้เลยครับผมเห็นไหมให้มันเป็นขึ้นสีเขียวอย่างนี้นั้นเพื่อนก็กดตรงนี้ค้างไว้แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถปล่อยตัวไปได้เลยครับผมแล้วพอเพื่อนๆไหนผมที่มีค่าพลังเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถมาเปลี่ยนอาหารได้นั่นเองนั้นเพื่อนตรงไหนว่าผมขอวิ่งดูสักนิดนึงครับผม นี่หรือเปล่าอ่ะตรงนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมเขาจะมีที่ให้เราเปลี่ยนนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้นะครับแต่ละโลกเนี่ยมันก็จะมีค่าพลังที่แตกต่างกันไปนะผมก็เหมือนแบบธรรมดาทั่วไปอื่นนั้นเพื่อนอ่ะส่วนวิธีการที่เราจะไปโลกอื่นนั้นเพื่อนอันนี้นะครับให้เพื่อนวิ่งมาตรงโลกนี้นะผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะผมทำการกดต่อสู้ได้เลยนั่นเองนะผมอ่าพอใครที่เข้ามาตรงนี้นะผมพอเพื่อนๆไหนที่กำลังต่อสู้นะครับอันนี้ให้เพื่อนกด double click ได้เลยนั้นเพื่อนอันนี้ผมจะขออนุญาตกด auto click ไปเลยแล้วกันนะผมเห็นไหมทางด้านล่างตรงนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมยิ่งกดนะผมยิ่งเร็วขึ้นนั่นเองอ่ะผมขออนุญาตปล่อยเลยแล้วกันนะผม โอเคค่อนข้างชิลเลยนะเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยตัวของผมเนี่ยไปอยู่โลกที่สองแล้วนั่นเองนะเพื่อนมันก็เลยชิลๆอย่างนี้นะอ่ะพอเพื่อนคนไหนที่เข้ามาโลกที่สองนะผมเห็นไหมอันนี้เหมือนเดิมนั้นเพื่อนนี่เลยเขาก็มีที่เปลี่ยนค่าพลังเพื่อนตรงนี้เหมือนกันนั่นเองนะผมแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงนั้นเพื่อนผมแนะนำว่าใครที่เข้ามาใหม่นะให้เพื่อน on เอาตัวนามินะผมทางด้านบนขวามือตรงนี้นะผมเห็นไหม free level up ตรงนี้ผมนามิตัวนี้นั่นเองนั้นเพื่อนเพราะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยให้เพื่อนดูนะค่าพลังตัวแรกนะผมถ้าเมื่อไหร่ login ผมจำไม่ได้ว่าชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนั้นเพื่อนถึงจะได้ตัวนามินะผมอันนี้ผมค่าพลังของนามิผมจะอยู่ที่ สองพัน นั้นเพื่อนซึ่งมันไวมากๆนั้นเพื่อน สองพัน เนี่ยถ้าเทียบกับตัวผมที่มีดูดิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าอ่ะเก้าสิบโคตรน้อยนะเพื่อนได้นามิเนี่ยโลกเปลี่ยนนั้นเพื่อนอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมผมลืมบอกไปที่ผมไปเล่นไวขนาดนี้นั้นเพื่อนเพราะผมนะผมไปซื้อ game pass ตรงนี้มานั่นเองนั้นเพื่อนซึ่ง game pass ตรงนี้นะใครที่เข้ามาผมตอนแรกเนี่ยมันมันจะเป็นสิบโลใช่ไหมแต่ค่าพลังเนี่ยตอนนี้ที่ผมใช้มันก็คูณสองนั้นเพื่อนมันก็ได้ประมาณนี้แหละเนี่ยผม คูณสอง สิบ โลแล้วก็มันต้องซื้อไปขั้นๆนะเพื่อนต้องซื้อคูณสองก่อนถึงจะซื้อคูณสิบแบบผมได้นั่นเองนะแต่ผมว่ามันไม่มีประโยชน์อะผมใช้คูณสองก็น่าจะพอนะผมอันนี้ผมก็ใช้เป็นแบบคูณสองมาใช่ไหมแล้วดูแป๊บเดียวผมตอนนี้นะผมมีค่าพลังอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สาม บี แล้วนะเพื่อนอ่ะก็อันนี้ผมไม่ไม่ได้ซื้อนั้นเพื่อนผมจะซื้อแค่คูณสองเท่านั้นนะผมสิบโลแล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนให้เพื่อนวิ่งไปอีกโลกหนึ่งครับผมซึ่งโลกนี้เนี่ยเราต้องสู้กับเอสนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะก็สู้ไปแล้วผมเหมือนเดิมนั้นเพื่อน auto click ค้างไว้ได้เลยเพื่อน พ่อหนุ่มหมัดเพลิงอ่ะวัดกับเราซะหน่อยละกันนั้นเพื่อน โอเคพ่อหนุ่มหมัดเพลิงกระเด็นไปแล้วผมนี่เลยก็จะผ่านโลกสองนี้นะผมพอมาโลกสามเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนแต่ค่าพลังตัวนี้นะตอนนี้ให้เพื่อนดูนะผมค่าพลังผมเนี่ย แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ครับผมให้เพื่อนไปลองสู้ดูก็ได้ผมสู้ไม่ไหวนั้นเพื่อนไม่ถึงครึ่งหลอดเลยด้วยซ้ำนะ อ่ะเดี๋ยวขอลองสู้หน่อยละกันนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ เพราะตอนนั้นรู้สึกผมมาสู้รู้สึกจะประมาณอยู่ที่ สอง บี เองมั้งอ่ะอันนี้ผม แปด บี ผมขอลองสู้สักนิดนึง สู้ไหวไหมไม่รู้นะผมของมันต้องลองโอ้โห ผมว่า <laughs> น่าจะพอดีเพื่อน สองหมื่น นะผมนี่ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวมาดูกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเกินครึ่งหลอดอยู่นะเอาดี โอเคน่าจะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนอันนี้ผมก็น่าจะเก็บอีกสักให้ได้ประมาณสัก สามสิบ บี แล้วกันนั้นเพื่อนหรือว่าอันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนผมน่าจะ on ทิ้งไว้แหละเพื่อนคลิปนี้นะผมเพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งลงคลิป My Little Pet Shop ไปคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นประมาณช่วงเก้าโมงนะผมแต่ที่ผมอัดคลิปนี้ก็ตีสี่นั้นเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมปล่อยไว้แล้วผมก็ไปนอนยาวๆนั่นเองนะผมอ่ะเสร็จแล้วนะผม quest ของเรายังเหลืออีก quest หนึ่งใช่ไหมเพื่อนซึ่ง quest อันนี้นะเพื่อนๆต้องเอาโค้ดนะผมจาก Discord เขามาใส่นั้นเพื่อนนี่เลย Discord เขาจะทิ้งไว้อย่างนี้นะผมส่วนใครที่แบบขี้เกียจหานะผมอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขตรงนี้ไว้ให้เพื่อนนะผมใครที่นะผมทำ quest เสร็จแล้วนะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถใส่เลขนี้ไปแล้วกดเคลมของไปได้เลยนะเพื่อนและส่วนคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะรับให้เพื่อนดูแหละอ่ะก็น่าจะปล่อยไว้นะผมอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปยืนฟาร์มไปยืน on กันไว้ก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวตัดไมค์ทีนะผมตอนที่ผมค่าพลังครบเลยแล้วกันนั้นเพื่อนก็น่าจะสู้ไหวอยู่ขาดอีกนิดหน่อยครับผมน่าจะครบ สองหมื่น พอดีเลยเดี๋ยวผมมากดอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเลยนะครับผมเอาแล้วผมหลังจากที่ผม on มานั้นเพื่อนแหมตอนแรกว่าจะตื่นสักเก้าโมงสักหน่อยโอ้โหหลับยาวนั้นเพื่อนผม on มารู้สึกว่าจะตีห้าเมื่อวานใช่ไหมเพื่อนแล้วตอนนี้เนี่ยผมตื่นมาเนี่ยตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งละก็ได้ประมาณนี้เลยนั้นเพื่อนคลิปนี้นะผมผมว่าน่าจะทำประมาณหกชั่วโมงนั้นเพื่อนใครที่จะทำผมเห็นไหมค่าพลังต้นเหวี่ยงดาบผมนะผมขึ้นมาเป็น สองหมื่นแปดพัน นั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสู้บอสกันก่อนเลยแล้วกันนะผมโอเคบอสตัวนี้นะ วิ่งไปแล้วกดต่อสู้ได้เลยนะเพื่อนโอเคขออนุญาตหวดเลย น่าจะผ่านแล้วแหละเพื่อนดู damage ผมดิสามร้อยสามสิบเอ็ดนั้นเพื่อนโอ้โหน่าจะชิวๆนะอ่ะขออนุญาตต่อสู้เลยละกัน โอเค เหลือๆครับผมเหลืออีกต้องสามร้อยกว่าบีนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนจะได้รับแบตอย่างนี้มานั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดู quest ของเราก่อนสักนิดนึงกันนะครับผมอ่ะนี่เห็นไหมเพื่อนพอเพื่อนคนไหนผมที่สู้บอสโลกสามเสร็จปุ๊บเหวี่ยงดาบเสร็จปั๊บแล้วก็ใส่เลขตรงนี้ไปปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะกดรับไปได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อย อ่ะก็เป็นของฟรีนะเพื่อนสำหรับใครที่จะนอนก็อย่าลืมเปิดเกมนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะผมเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหลังนั่นเองนะเพื่อนอ่ะนี่เลยครับผมหลังหน้าตาใส่เป็นอย่างนี้โอ้โหเข็มขัดอะไรกันนะครับเนี่ยเข็มขัดไฟไม่เข็มขัดไฟจริงๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงครับผมเลขที่ออก ปั๊บโอเคครับผมแปดสิบสองนะเพื่อนของชิ้นนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับเพื่อนซึ่งเมื่อวันนี้มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ